ถามนานมานานมากเลยนะ
คือเรื่องของการปิดด่านแล้วก็เรื่องของการสร้างรั้วด้วยตอนนี้ชาวบ้านดูเหมือนว่า อ่า
ไอ้เรื่องของ ด้านการรักษาอธิปไตย นะครับรักษาดินแดน ของประเทศของเรานะครับ ผมได้ทำความ เข้าใจกับ ทางการทหารแล้วว่าเมื่อพวกผมได้เข้ามา รับหน้าที่บริหารประเทศเมื่อไหร่ครับ ก็จะให้ทางทหารได้ตัดสินใจอย่างเต็มที่ นะครับรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาก็จะให้การสนับสนุนแล้วก็ เคารพการตัดสินใจของฝ่ายการทหารส่วนในฝั่งรัฐบาลก็จะไปทำหน้าที่ในเรื่องของการ ทูต นะในเรื่องของการเจรจาเงื่อนไขต่างๆซึ่งก็ต้องมีความชัดเจนว่าเรา เรา ไม่ยอมรับเงื่อนไขเขาละเขาต้องยอมรับเงื่อนไขของเราเท่านั้นถึงจะ ดำเนินการอย่างอื่นต่อไปได้ก็อยากให้มีความชัดเจนตรงนี้เพราะว่าช่วง ที่ผ่านมามีมี การคาดคะเนหลายอย่างบอกว่ามีผู้นำต่างประเทศโทรมา ล็อบบี้ผมผมผมล็อบบี้ไม่ได้หรอกครับผมไม่มีใครมาล็อบบี้ได้เพราะผม ผมต้องทำให้กับคนไทยทำให้กับประเทศของผมประเทศไทยนะครับเท่านั้นนะครับไม่มีการ ต่อรองใดๆทั้งสิ้นจนกว่าเขาจะรับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับ